าม
ครับผมสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะฮะที่ เมืองยะลานะครับ แล้วก็วันนี้เป็นร้านของคุณหมอนะท่านหนึ่ง นะครับ ที่ว่า ร้าน เขา ที่จะต้องการที่จะซ่อมแซมนะฮะซ่อมแซม คือจุดประสงค์หลักก็คือว่าเขาอยากจะซ่อมแซม ฝาผนังที่มัน เป็นรอยเชื้อราต่างๆพวกนี้นะฮะรอยเชื้อราต่างๆพวกนี้เพราะว่า ทางผู้เช่า นะครับเขา ได้ เช่าแล้วก็เขาก็มาตกแต่ง นะมาตกแต่ง ร้านนะที่จะเปิดเป็นคลินิกนะครับ แล้วทีนี้เนี่ย เขาก็เกิดปัญหานะคือน่าจะเกิดปัญหาจาก ผนัง ที่ซ่อมแล้วซ่อมอีก แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จนะ เขาก็เลยเขาเรียกว่าไม่อยากที่จะ ทำแล้ว มันก็ส่งผลให้ ไม่ดีขึ้น นะพอทำแล้วก็ทำไปก็ไม่ดีขึ้นพอไม่ดีขึ้นเขาก็ทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีก ก็เลย เบื่อแล้วแล้วก็ <laughs> ไม่ อยากที่จะ
ไม่อยากทำ
ทำตรงนี้ต่อนะแล้วทีนี้ทางเจ้าของบ้านเขาก็เลยต้องมาจ้างผมนะให้ผม
ทำ
ต้อง มา ดูแลในส่วนตรงนี้นะแล้วผมก็เลยมีความคิด ตามความคิดของช่างนะตามประสบการณ์ที่ผม ได้ทำงานมาแล้วก็เรียนรู้มาเนี่ยตรงนี้ ตามมาดูนิดหน่อยนะตามมาดูผมนิดหน่อยนะครับว่า เนี่ยนี่มาดูสาเหตุนะ ดูสาเหตุที่เขาเรียกว่า จากผนังที่มันมีเชื้อราแล้วก็มีความเก่าของปูน นะมีความเก่าของปูนที่ มีความชื้นจากภายนอก เข้ามาสู่ภายในประจำนะแล้วก็มันก็จะทำให้มีเชื้อราแล้วก็มีการพุพองแล้วมีการยุ่ยของปูน นะมีการยุ่ยของปูนที่ เกิดให้ทำให้เป็นสาเหตุเป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็ ผนังตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเขาก็มาทำการฉาบ ตัดแต่งก่อนแล้วนะก่อนที่จะลงวอลเปเปอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทีนี้พอฉาบตกแต่งเสร็จแล้วก็ แต่มันก็ยังไม่อยู่นะเชื้อราตรงนี้ก็ยังหยุดไม่ได้นะครับเชื้อราของผนังเก่าก็ยังหยุดไม่ได้มันก็เลยเกิดเชื้อราขึ้นเหมือนเดิมนะตามผนังอะไรต่างๆนะ ทีนี้เนี่ย ด้านนอกเขาก็ทำมั่งแล้วนะที่ผมเห็นนะด้านนอกเนี่ยเขาก็มีการ ยากันซึมอะไรมั่งแล้วแต่ว่าตามความแนวคิดของผมนะครับเรา มาดู ด้านนอกนิดนึงเดี๋ยวตามผมมาดูนะ
ครับผม
ตามผมมาดูผนังด้านนอกหน่อยนึงว่าผนังด้านนอกที่เขาตอนนี้ช่างเขาซ่อมไว้เนี่ย ซ่อมไว้เป็นยังไงนะครับตามมาดูนิดนึงนะครับ ทีนี้เนี่ย เราจะได้แก้ปัญหากันถูกนะครับ แก้ปัญหากันถูก ระวังด้วยนะ ตอนนี้ช่างเก่านะครับ เขาก็ ที่ผมเห็นนะครับ เขาก็ทากันซึมไว้ ประมาณ ครึ่งเกือบครึ่งผนังนะครับทากันซึมไว้นะฮะที่ผมเห็นนะแนวทางของเขาเขาก็ทา กันซึมเอาไว้แล้วแหละ แต่ มาทา
ครึ่งเดียว
ถ้าตามความคิดของผมเนี่ยมาดูนะ ทากันซึมเอาไว้นะมาแล้วก็ ทากันซึมไปเลยผมก็ไม่อยากพาดพิงถึงช่างเก่านะเขาก็คงจะ คิด ที่เขามีความสามารถแล้วก็เขาคิดของเขาแล้วแหละครับว่า
นี่
มันต้องทำแบบนี้มันก็ถูกต้องนะแต่ว่า ถ้าถามว่า ถ้าเป็นผมก็จะ
อย่า
เขาเรียกว่า ผมจะเลือกทาทั้งหมดเลย
ทั้งหมดนะใช่
นะครับ ผมจะเลือกทาทั้งหมดแล้วก็ทำความสะอาดทั้งหมดเลย ทำความสะอาดทั้งหมด นะแล้วก็ขูดรอยพวกเนี้ยรอยที่เป็นปูนเก่าๆเนี่ย นะผมจะขูดออกให้หมดก่อน พอขูดทั้งหมดออกก่อนแล้วก็ตกแต่งก่อน ตกแต่งปูนพวกนี้ก่อนให้มันดูเรียบดูอะไรก่อนนะพอดูเรียบดูอะไรเสร็จแล้วก็ผมก็ ทำการทากันซึมนะ ทำการทากันซึม ให้หมดทั้งหมดนี้นะ
อืม
ทำการทากันซึมให้หมดทั้งหมดนี่พอทำการทากันซึม ให้หมดทั้งหมดนี่แล้วก็ ผมก็เลยก็ทาสีทับอีกรอบหนึ่งนะฮะ ทาสีทับไปทั้งหมดอีกรอบหนึ่งนะเราไปดูด้านในอีกครั้งนึงนะอันนี้เราเห็นด้านนอกแล้วนะว่าเป็นแบบนี้นะ
อันนี้ด้านข้างนอกนะ
อันนี้ด้านนอกเราเห็นแล้วว่าเป็นแบบนี้โอเคนะครับ แล้วก็ เราต้องจัดการกับด้านนอก ให้ดีด้วยนะพอจัดการกับด้านนอกให้ดีด้วยแล้วก็เราถึงจะ ไปจัดการด้านใน นะครับ นี้ การจัดการด้านในเดี๋ยวผมจะไปอธิบายนิดนึงว่าผมจะทำยังไงกับการจัดการด้านใน นะ ดูนะ ก็ การจัดการด้านในเนี่ย นะฮะ การจัดการด้านในของผมเนี่ย ผมก็ คงจะ ไม่ได้เลือกวิธีตกแต่งฉาบปูน อะไรใหม่นะแต่ผมจะเลือกวิธีก็คือว่าผมจัดการงานด้านนอกเรียบร้อย
เรียบร้อย
ผมก็ จะใช้ โครงเข้า ผนัง พวกนี้นะใช้เป็นโครงเข้า แล้วก็ใช้เป็นโครงเข้าของ เหล็กที่ชุบกาวไนเนี่ย แล้วก็มีความหนาไม่มากเท่าไหร่ แล้วก็ผมก็จะแปะด้วยสมาร์ทบอร์ด
ไปกับสมาบอร์ด
แปะด้วยสมาร์ทบอร์ดลงไปเลยนะครับแปะด้วยสมาร์ทบอร์ดแล้วก็
เป็น
บุไปทั้งผนังยาวไปทั้งผนังเนี่ยเพราะผนังเนี่ยคือต้นเหตุนะครับผมก็จะบุผนังไปแล้วก็ ฉาบเก็บงานเรียบร้อยทำสีอะไรเรียบร้อยนะเพราะผมถือว่า ผมไม่มั่นใจ ปูนตัวนี้แหละ ว่าหนึ่งมันมีความชื้นไม่มากเกินไป
ใช่
นะครับสองมันก็เปื่อยยุ่ย แล้วนะครับมันก็เปื่อยยุ่ยแล้ว แล้วก็ทีนี้เนี่ย พอเรา ฉาบ คือปูนด้านในเนี่ยผมคิดว่า มันน่าจะ เสื่อมสภาพแล้วก็ตาย ลงไปเยอะแล้ว ทีนี้ถ้าเรา ถึงเวลา ที่เราจะต้องมา ทำตรงนี้ให้มันโอเคนะเราก็ต้อง สร้างผนังใหม่ขึ้นมาเลยดีกว่านะสร้างผนังใหม่โดยที่ว่าไม่ต้องมายึดติดเกาะกับผนังเก่าแต่ว่าเราใช้ตัวยึดติดเกาะที่เป็น น็อตเป็นพุก อะไรแทนดีกว่านะ แล้วก็เราก็บุเข้าไปพอบุเข้าไปแล้วก็ให้ความชื้นอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยังอยู่ในนี้แล้วก็ปูนอะไรต่างๆเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสภาพอะไรของเขานะครับแล้วก็ปูผนังใหม่ขึ้นมาเลยนะผมคิดว่ามันน่าจะจบ ตรงนี้ดีกว่านะแต่ว่าเราก็ต้องทำงานด้านนอกให้เรียบร้อยแล้วก็มาจัดการงานด้านในนะ ก็โอเคนะครับตามความแนวคิดของผมตรงนี้ก็ผมคิดว่าน่าจะ
ฝากช่อง YouTube ช่องเฟซ ครับผม
ได้นะครับ ก็ ช่องผมก็เป็นช่อง YouTube ของบาย ซ่อมบ้าน
ชื่อ
by ช่างโอนะครับนะเราก็เข้าไปติดตามได้นะครับซ่อมบ้าน by ช่างโอแล้วก็เขียนเข้าไปฝากติดตามฝากกดไลค์นะฮะถ้าว่ามี ข้อสงสัยหรือปัญหาแบบไหนที่คล้ายๆกับผม นะก็เข้ามาปรึกษาผมได้นะครับแล้วก็ถ้ายังไงก็เรียนรู้งานไปด้วยกันนะติชมหรือยังไงตาม
การแก้ไข
แนวคิด
การแก้ไขผนังบ้านว่ายังไง
เกี่ยวกับเรื่องบ้านเกี่ยวกับเรื่องอะไรต่างๆก็สามารถที่จะผมก็จะลงเกี่ยวกับงานแก้ปัญหาแบบนี้ให้ท่านเสมอๆนะครับแล้วก็ติดตามผม แต่ยังไงมีสาระดีๆก็บอก นะโอเค ถ้ายังไงวันหลังก็ค่อยเจอกันใหม่
อันนั้นถ่ายใหม่ละ